จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมผ่านเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในขณะนี้ ดิฉันร้อยตรีหญิงณัฐชาพนิรันดร์ค่ะ
และดิฉัน11ปณิดาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 15 วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ เยี่ยมชมโครงการ1อำเภอ1โครงการสำคัญ โครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน และโครงการสวนสมุนไพรไทย สุวรรณคีรีธนาธรสรันเกตทอง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบหรือ 72 พรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 สำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเข้ามาพบกับโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน และโครงการสวนสมุนไพรไทยที่นี่ค่ะ
ค่ะ และวันนี้เราจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับคุณหมอสมุนไพรโบราณท่านหนึ่ง และที่นี่จะมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่กี่ไร่เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณหมอแนะนำตัวนะคะ
สวัสดี หน่วยงานจิตอาสา วันนี้ เป็นโครงการหนึ่ง นะ มันสืบทอดกันมา ก็ด้วยทางหน่วยงานของจิตอาสา ก็ได้มา ทำเรื่องในการที่ จะขึ้นทูลเกล้า ข้าพเจ้าในนามของหมอชุมพลมีแสง เป็นหมอพื้นบ้าน ก็ซึ่งได้ดำเนินการมา 20 กว่าปีเศษ วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ทุกท่าน ได้มาทำ เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำ เพื่อจะนำทูลเกล้าถวาย และช่วงโอกาสต่อไป ก็จะมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาสมุนไพรบ้างต้นสมุนไพรบ้าง ก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีสำหรับที่วิหารแห่งนี้ ก็ได้ทำมาหลายๆโครงการ โครงการนี้ ก็จะต้องสืบทอดไปอีกแล้วก็ยังจะมีต่อไปข้างหน้า ก็จะมีทางหน่วยงานทางอำเภอเข้ามา คือยังจะมีอีกหลายรายการ ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีของหมอชุมพล ที่ได้รับการอุปการะจากหน่วยงานจิตอาสา ของพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็ถือว่าขอบพระคุณ
ค่ะ ทีนี้คุณหมอคะโครงการ1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืนเนี่ยเริ่มต้นมายังไงคะ
คือจริงๆแล้ว ก็เคยมีการพัฒนาหมู่บ้านนี้ เมื่อการพัฒนานั้น ถูกแบ่งออกไป ให้หน่วยงานอื่นเช่นผู้ใหญ่กำนันและผู้ช่วย ทีนี้ทาง หมอชุมพลก็เลยคิดหาหนทางว่าจะพัฒนาอีกส่วนหนึ่งก็คือหมายถึงว่าจะให้หน่วยงานการพัฒนาสังคมก็ดีทางอำเภอก็ดี เข้ามาร่วมกันพัฒนา ในสิ่งที่ยังไม่มี และในสิ่งที่ทางคณะ ของผู้ใหญ่กำนัน ยังไม่ได้พัฒนาถึง ก็เลยว่า ให้ทางคณะอำเภอ เป็นแม่ใหญ่เครือข่ายใหญ่ ซึ่งจะนำเอาสิ่งต่างๆมาพัฒนา เป็นแนวทางเพื่อจะพัฒนาในหมู่บ้านให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นมาอีก แล้วก็จะพัฒนาเกี่ยวกับการให้ คนไข้ หรือประชาชนโดยทั่วไปที่ยัง อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพร ก็คือหมายถึงว่าจะให้เขารู้ เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรให้ ดีกว่านี้คือเราจะไม่สุ่มเสี่ยงในการใช้ยาสมุนไพรเสี่ยงไปนิดหนึ่งถ้ายังรู้ไม่จริงเพราะฉะนั้น หมอชุมพลจึงอยากจะ พัฒนาเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ ให้ดีกว่านี้อีก และให้ทุกคนจะได้ไม่สุ่มเสี่ยงว่าสารเกิดจากต้นไม้นั้นอาจจะมีพิษทำยังไงให้พิษนั้น มันเจือจางลงไปจึงเอามาล้าง ให้แก่ ไอตัวสารพิษที่มันเกิด เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ จึงได้เปิด การเรียนการสอนขึ้นเพื่อให้มันกระจะกระแจ้ง ถึงส่วนต่างๆของสมุนไพร ก็เพื่อว่าไม่ให้ผิดพลาดและไม่ให้เป็นการเสี่ยง เพราะฉะนั้นว่าหากทุกคนรู้ในสิ่งสภาวะต่างๆนี้แล้ว ก็ไม่ต้องเสี่ยงกับ ทำให้เกิดอาการโทษ หรือสมุนไพรต้นนี้ มันเมื่อรับประทานไปแล้วอาจจะไปเกิดโทษอย่างอื่นๆได้ เช่นกล่าวกันอยู่เสมอว่า อาจจะไปเป็นผลข้างเคียงต่างๆนานา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง หรืออาจจะทำให้ ค่าของไตลดลงไป หรือเป็นส่วนอื่นๆที่ทำให้เกิดระคายเคืองกับผิวหนังคือเกิดจากสารต้นไม้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ จึง จะสอนให้รู้ว่าเราจะไม่เสี่ยงก็คือเราต้องรู้จักต้นไม้และสารพิษสารที่ดีสารที่รักษา อันนี้ต่อไป ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะ
ค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ ที่เราได้รู้เกี่ยวกับของโครงการนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง หรือว่ามีสวนสมุนไพรบริเวณไหนที่ที่นี่อยากให้ที่นี่รับชมอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอแนะนำได้เลยค่ะ ค่ะและสถานที่ในแห่งนี้นะคะ เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับคนในชุมชน ประชาชนในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้าน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลดความเหลื่อมล้ำด้วยการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ และวันนี้จะมีกิจกรรมทั้งหมดประกอบไปด้วย 5 ฐาน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่เป็นคนแนะนำนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ชื่อสุภาวดีกังพานิชนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นวิทยากรในการบรรยายนะคะ5ฐานนะคะที่เป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในโครงการสวนสมุนไพรนี้นะคะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงป้ายทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ กิจกรรมอะค่ะที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่5ฐานนะคะ ฐานแรกนะคะจะเป็นฐานแปลงผักสมุนไพรนะคะ ก็คือตอนแรกคือเป็นพื้นที่โล่งตรงนี้เลย แล้วก็มีทางส่วนราชการนะคะมาร่วมดำเนินการในการปลูกสมุนไพรนะคะ ตามโครงการ1อำเภอ1โครงการสำคัญนะคะ แล้วก็1ตำบล1หมู่บ้านยั่งยืน Sustainable Village นะคะสำหรับโครงการสวนสมุนไพรเองนะคะ ก็จะอยู่บริเวณพื้นที่ด้านขวานะคะ ที่ถ่ายทำอยู่เดี๋ยวเราค่อยไปเดินชมกัน อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นพื้นที่แบบโดยรวมด้านในนะคะ แล้วก็ฐานต่อมานะคะ ฐานที่ 2 จะเป็นฐานการทำเสวียนค่ะ เสวียนก็คือเป็น พื้นที่นะคะที่เอาไว้ใส่ พวกดินหรือว่า กากหรือว่าเศษใบไม้นะคะ ที่ใช้เป็นปุ๋ยในการดำรงชีวิตของต้นไม้นะคะ เดี๋ยวตัวพื้นที่จริงอะค่ะจะอยู่ทางด้านนี้เป็นตรงนี้เลยเสวียนนะคะ ส่วนต่อมาฐานที่ 3 จะเป็นฐานการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ตรงนี้เองอะค่ะวันนี้เราได้มีการเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ลองทำนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สาธิตการทำอีกทีนึงต่อมาในฐานที่4นะคะฐานแปลงปลูกผักคีโฮจะเป็นแปลงผักนะคะที่ปลูกขึ้นนะคะ โดยนำสมุนไพรในครัวเรือนนะคะมาปลูกบริเวณด้านข้างสองข้าง แล้วก็จะมีบ่อเอาไว้พักสำหรับเป็นที่เก็บอาหารที่หล่อเลี้ยงของสมุนไพรนะคะสำหรับพื้นที่จริงของคีโฮจะอยู่ทางด้านหลังนะคะ ตรงนั้นอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพาไปชมนะคะ ทางด้านหลังอีกทีหนึ่งต่อมาฐานที่5นะคะ ฐานขยะเปียกตรงนี้นะคะ จะเป็นขยะจะเป็นถังขยะที่ ทำขึ้นนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้เก็บขยะเปียกนะคะ หรือว่าเศษอาหารนะคะในครัวเรือน อย่างเช่นในพื้นที่ของบ้านแหลมเองอะค่ะก็จะมีพวกอาหารสดหรือว่าเป็นอาหารสดแล้วก็เป็นเศษอาหารหรือว่าขยะเปียกอะค่ะก็เอาขยะพวกนั้นนะคะมาหมักบ่มนะคะในดินนะคะ โดยที่อยู่ในถังแล้วก็จะนำไปใช้เป็นปุ๋ยในการดำรงชีวิตของต้นไม้ต่อไปค่ะสำหรับรายละเอียดของแต่ละฐานนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ฐานของปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ทางด้านนี้ก่อนก็ได้นะคะ ตรงนี้เองนะคะ ปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้อะค่ะ จะมีตัวน้ำธรรมชาตินะคะ ตรงนี้เองอะน้ำอะจะใช้ขวด 1.5 ลิตร แต่ว่าปริมาณที่เราใส่อะค่ะจะใส่แค่ 1.4 ลิตร เพื่อที่จะไม่ให้มีจะให้มีพื้นที่เผื่อไว้ให้แก๊สอะค่ะป้องกันการระเบิดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่อะค่ะใส่ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปในนี้ก่อนไหมคะ ไข่ไก่ใส่ลงไปอะค่ะเอาทั้งไข่ไก่แล้วก็เปลือกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนตีผสมนะคะ ให้เข้ากัน ค่ะ ต่อมาก็ใส่กะปินะคะครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะผงชูรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ผสมนะคะ แล้วก็จะได้น้ำหมักนะคะ ที่เรียกว่าน้ำหมัก1สูตรนะคะ
อันนี้ตีเสร็จแล้วลงทอดเลยไหมคะ
ใส่ใน น้ำธรรมชาติ1ขวดค่ะ 1 ช้อนโอเค ปิดฝาค่ะ แล้วก็เขย่าเขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ น้ำที่ผสมได้อะค่ะนำไปตากแดดไว้ประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าในช่วง 2 วันแรกอะค่ะ ให้ คลายเกลียวฝาออกเพื่อให้มันมีพื้นที่ที่แบบแก๊สสามารถถ่ายเทออกได้ค่ะ ใช่ แล้วก็นำไปใส่ในต้นไม้หรือว่าสมุนไพรที่เราปลูกได้เลยค่ะ โอเค ใช่ อันนี้คือเป็น น้ำหมักนะคะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกับน้ำ1ขวดค่ะ
ส่วนผสมนี่คือต้องคนให้เข้ากันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตีให้เข้ากันก่อนแล้วก็ใส่ผสมลงในน้ำธรรมชาติ อย่างที่บอกว่าน้ำที่ใช้อะค่ะ จะเป็นน้ำธรรมชาติ ถ้าเป็นน้ำประปาทั่วไปที่เป็นน้ำคลอรีนนะคะ ให้เอามาตากแดดไว้2-3วันก่อนเพื่อที่แบบให้ไม่มีส่วนผสมของคลอรีนอยู่ในนั้นนะคะใช่
อืมค่ะ ค่ะสำหรับบางท่านนะคะอาจจะทำแล้วก็อาจจะน้ำอาจจะไม่ขึ้นสีไม่แน่ใจเกี่ยวกับการดำเนินการตรงไหนไหมคะที่ผิดพลาดหรือว่ามีวิธีแนะนำยังไงไหมคะ
ได้ค่ะสำหรับ ในน้ำหมักในแต่ละสถานที่หรือว่าแต่ละบุคคลที่ทำออกมาค่ะแล้วอาจจะไม่ผลที่ได้อาจจะไม่เหมือนกันนะคะอาจจะเกิดจากขั้นตอนหรือว่าขั้นตอนในการทำอะค่ะโดยที่ ส่วนผสมอะค่ะแล้วก็ขั้นตอนในการทำซึ่งขั้นตอนในการทำครั้งนี้นะคะได้ข้อมูลนะคะมาจากอำเภอทางอำเภอบ้านแหลมอะค่ะที่มาแนะนำในการทำนะคะโดยที่ อุปกรณ์นะคะจะรายละเอียดตามนี้เลยที่ใช้ไข่ไก่1ฟองน้ำปลา1ช้อนโต๊ะนะคะกะปิครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรส1ช้อนโต๊ะแล้วก็ใช้น้ำธรรมชาตินะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือนำไปตากแดด ไว้ 2-3 วันค่ะโดยที่ช่วงแรกอะค่ะจะคลายเกลียวตรงนั้นไปก่อน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของวัตถุดิบแต่ละที่ด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็อุณหภูมิที่ตั้งแสงบรรยากาศของแต่ละฤดูอาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้สีผิดเพี้ยนแต่ถามว่าคุณภาพก็จะไม่ต่างกันมากครับ สามารถใช้ได้
โอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้คุณหมอพาแนะนำสถานที่พาเที่ยวชมหน่อยได้ไหมคะ
ครับผม
เบื้องต้นก็ให้ดูคีโฮก่อนก็ได้ใกล้ๆเนาะหรือไอเสวียนอยู่ตรงนี้แล้วนะคำว่าเสวียนนะ
ได้ค่ะ
อันนี้เสวียนก็คือเราใช้ไม้ไผ่ นะคือใช้ไม้ไผ่เอามาตัดแล้วก็ปักหลักเข้าแล้วจึงจะเหลาไม้อันนี้คือมาขดเข้าหากัน ให้มันเป็นเสวียงก็คือตั้งแต่โบราณโบราณเนี้ย เคยใช้กันคือหมายถึงว่าอาจจะบ้านหนึ่งเลี้ยงวัวบ้างเลี้ยงสัตว์บ้าง จนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็จะเอาหญ้ามาใส่ไว้ เมื่อเอาหญ้ามาใส่ไว้ให้วัวมันก็ก้มกินหญ้า แต่มายุคใหม่นี้ ก็ได้มาวิวัฒนาการพัฒนาขึ้น คือหมายถึงว่าสถานที่จะได้ไม่กระจุยกระจายเกี่ยวกับเรื่องเศษ นะเช่นใบไม้บ้างอะไรบ้างฝาดมาก็เอามาเก็บไว้ พอเก็บไว้ เรามันเอาน้ำลดเอาไว้ สิ่งปฏิกูลเหล่านี้มันก็จะเกิดมีการย่อย
อ่า
ด้วยธรรมชาติ เมื่อถูกน้ำแล้วมันก็จะย่อย มันจะกรอบ มันก็ย่อยไป เมื่อมันย่อยไปแล้วมันเป็น พวกสาร จุลินทรีย์ เมื่อเป็นสารจุลินทรีย์แล้วเนี่ย มันก็จะมอดลงไปมอดลงไป ในที่สุดมันก็โทรมลงไป เป็นดินบ้างอะไรบ้าง มันก็เป็นฮิวมัส
ค่ะ
ไอตัวฮิวมัสนี่เราสามารถที่จะนำเอามาเพื่อใช้ปลูกต้นไม้
อืม
แล้วเอาใส่ต้นไม้ ต้นไม้นั้นมันเมื่อมันได้ไอฮิวมัสจากการ ขยายตัวจากตัวนี้แล้ว มันจะเริ่มเติบโตไวเพราะมันมีสารจุลินทรีย์ เพราะฉะนั้นสารจุลินทรีย์เอาไปใช้กับมนุษย์ไม่ได้เอาใช้กับต้นไม้จะงอกงามแบบเนี้ยที่เห็นเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้มันก็มีเชิญต่อไปดูคีโฮตามหลักเนาะ เอาวิทยากร อธิบายเกี่ยวกับเรื่องคีโฮนิดนึงเพื่ออะไรเนาะ คือจะทำเป็นคีโฮเอาไว้
ค่ะ
ก็เหมือนชาวบ้านโดยทั่วไปมีที่เล็กๆน้อยๆเนาะ มีที่เล็กๆน้อยๆก็เอาพอว่าประมาณมาจัดทำสถานที่เอาไว้ ให้มันดูสวยงาม แล้วต้นไม้พวกนี้ก็สามารถที่จะปลูกเอาไว้กินได้ นะเป็นยาก็ได้หรือจะเอาต้นไม้ชนิดไหนมาลงไว้ แล้วในนี้ มันเป็นส่วนหนึ่งที่ มีต้นไม้ ที่มันเปื่อยเสียเราจะเอามาเก็บเอาไว้ในนี้
อืมด้านใน
เมื่อมาเก็บไว้ในนี้มันย่อยสลาย เมื่อมันย่อยสลายมันก็จะดูดซึมไปตามส่วนต่างๆ
อ๋อ
เมื่อมันดูดซึมไปส่วนต่างๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่ประโยชน์เนี่ยจากสมุนไพรต่างๆ อันนี้เข้ามาดูทำไมคำว่าชะครามเนี่ย โดยทั่วๆไปก็คิดว่าชะครามเนี่ยมันเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งเป็นวัชพืช
ค่ะ
แต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นยา
มันกินได้ด้วยเนาะ
กินได้ด้วยเป็นอาหารด้วยเป็นทั้งยาด้วย
ค่ะ
สมมติเล็กๆน้อยๆสมมติเราโดนอะไรก็แล้วแต่เกี่ยว
ค่ะ
หรือมีดบาดทำให้เลือดหยุดยาก
ค่ะ
อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือต้องใช้ยาล้างแผลอะไรต่ออะไรเอายาตรงนั้นตรงนี้มาประคบประหงมตามหลักของวิทยาศาสตร์ แต่ชาวบ้าน
ค่ะ
มันใช้ฉุกเฉิน เอาชะครามนี้ เด็ดยอดชะครามมากำมือหนึ่งมาขยี้ขยี้ถ้าหากว่ามีเหล้าขาวก็ได้โปะไปในแผล
อืม
ไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวเลือดก็หยุด
ค่ะ
อันนี้นะมันก็มีถามว่าตำลึงนี่มีอะไรบ้างมีคุณประโยชน์หลายประการ มีทั้ง B1 B2 แล้วก็ B6 แล้ว B12 อันนี้มันอยู่ในตำลึง ฉะนั้นตำลึงนี้มันสามารถไปช่วยอะไรได้บ้างหนึ่งเป็นยารักษา สองมันเป็นส่วนหนึ่งของยาช่วยบำรุงโจทย์หลายอย่างเป็นยาร้อนขับลมในกระเพาะ
อืมใช่ค่ะ
หรือว่าเอาออกมาใช้ภายนอก ก็เอามาโขลกตามภาษาคนโบราณ สามารถเอามาบรรเทาแก้เจ็บล้างเจ็บอะไรแบบนี้นะมาผสมผสานการบูนบ้าง นะแล้วก็ บางคนก็คือคนบ้านนอกสมัยก่อนก็ต้องกินเหล้า ก็เอาเหล้ามาบ้างการบูนบ้างนะเอามาโขลกตำเข้าใช้ทา
อื
แก้ปวดแก้เมื่อย
ในส่วนของการผสมอย่างเงี้ยค่ะเรามีอัตราส่วนไหมคะ
อันนี้ มีอัตราส่วนมีคือสมมติว่าใช้คา5แว่น เขียนเป็นแว่นแว่น5แว่นการบูนหนัก1 บาท
หนัก1 บาท
หนัก1 บาทก็คือมันเป็นภาษาของหมอเขา
อ๋อ
หรือเราจะเอา1ช้อนชา
อ๋อ1 ช้อนชา
ประมาณด้านวัดเครื่องวัดตวงนะแต่ถ้าหากว่า ภาษาหมอก็เรียกว่าหนัก1 บาท1 สลึง1 เฟืองอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ
คือมันจะมีวิธีเขียน ใบสั่งยาเนี่ยก็เขียนว่า เครื่องหมายบวกไว้ก่อนแต่ละช่องมันมีความหมายว่าช่องนี้อาจจะเป็นไพรช่องนี้อาจเป็นบาทลงมาข้างล่างเป็นสลึง
อืม
เป็นเฟือง อันนี้มันก็จะมี แต่ละช่องเพราะฉะนั้นหมอเขาสั่งยาไป เภสัชก็สามารถจะอ่านออกว่าตอนนี้เอาหนักบาทหนึ่งหนักสลึงหนึ่งหนัก2 สลึง อันนี้มันก็มีอยู่นะเพราะฉะนั้นมันเป็นภาษาการสั่งยา
อืมถือว่าเป็น
อันนี้ ทีนี้มันก็อันนี้คักคราวไปถามว่าแล้วใต้ติ่งพวกนี้มีประโยชน์ไหมมีประโยชน์นะ เกี่ยวกับเรื่องโรคไตเราจะเอารากมา
อ๋อค่ะ
นะ คนที่เป็นโรคไตอันนี้มีประโยชน์นะ ก็เยอะ พิการรังสา คนที่ ปวดหัวบ่อยๆ หรือเป็นโรคความดันบ่อยๆ หรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรเลือดน้ำดาวออกบ่อยๆ ก็เอามาประกอบยา สมมุติว่า ยาไอพิการรังสาเนี่ยมันจะไม่ให้ คนเรากินอาหารเกิน อาจจะไปสร้างเป็นน้ำตาล แต่ไอตัวเนี้ยมันมีการสกัดกั้น ไม่ให้เกิดน้ำตาลในเลือดนะอันนี้แล้วยังช่วยอาการของทำให้ไตค่าของไตเนี่ยเสมอ ไม่ให้ไตมันเสื่อมลงอันนี้มันยังช่วยได้อยู่นะ ได้ คราวนี้ วันนี้เราอาจจะดูว่าสมุนไพรยังน้อยอยู่
ค่ะ อ๋อนี่เนาะ
แต่เดี๋ยวปีหน้า
นี่ก็ไม่น้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวปีหน้ามันจะต้องหาให้ได้ครบ260 ชนิด
อ๋อค่ะ
ต้องหา เพราะสมุนไพรที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยต้อง260 ชนิด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหามาให้พร้อมปกติสมุนไพรที่เป็นตัวยา โดยตามทิวเขาอะไรต่ออะไรทั้งหมดมันจะมี ทั้งหมด 2,600 ชนิด
ค่ะ
เพราะว่าเดินไปตรงนั้นกับสมุนไพรตรงนี้กับสมุนไพร อย่างชุมเห็ดเนี่ยจะปลูกแจมแบบนี้ลักษณะปลูกแจม
ค่ะ อ๋ออันนั้นใช่ไหมคะ
ชุมเห็ดนี่ อันนั้นเขาเรียกต้นชุมเห็ด นะ
อืมค่ะ
อันนี้มาปลูกแจมเอาไว้เพราะอะไร หนึ่ง สมมุติเราถ่ายยากท้องอืด นะ อันนี้จะเอามาช่วยแล้วอาการปวดหัวไม่รู้จักหาย สมมติปวดหัวไม่รู้จักหาย เราเอาชุมเห็ดมาต้ม นะมันก็สามารถไประคายอาการต่างๆเหล่านั้น ถ้าเราใช้ต้มแทนน้ำร้อน
ค่ะ
แล้วเราก็ดื่มเรื่อยไปทุกวันวันละแก้วก็พอ อาการท้องผูกมันก็จะไปคลี่คลาย
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็ คนที่เป็นโรคหัวใจอ่อนๆเรียกว่ามันเริ่มตั้งต้น ที่ หัวใจเริ่มมีอาการ
ค่ะ
เช่นหลอดเลือดหัวใจ หรือหัวใจโต ต้มเป็นน้ำร้อน มันไปขยาย อันนี้ลองดูได้ นะ <laughs> มันอาจจะแตกต่างกับหลักสูตรของวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่ถ้าเราเอานำสมุนไพรพวกนี้ไปปรับปรุง ไปผลิตเป็นยา
ค่ะ
ไปวิจัยดู แล้วเอามารักษาเหมือนกับแผนปัจจุบัน
ค่ะอันนี้เป็นฐานสุดท้ายของเรานะคะ อันนี้คือฐานอะไรนะคะ
เขาเรียกว่าการขยะเปียก
อ๋อค่ะ
ขยะเปียกนี่หมายถึงเกิดจากการของเศษอาหารต่างๆซึ่ง
อืม
เมื่อเรามีเศษอาหารมากเราจะเอามาเก็บไว้ในนี้ เมื่อมาเอาเก็บไว้ในนี้แล้วต่อไปข้างหน้า อาหารพวกนี้มันก็มีการบูดสลายตัวของมันเอง สามารถเอาไปใส่ต้นไม้ และต้นไม้เนี่ยงาม
อ๋อ
เพราะว่ามันได้จากสารต่างๆ ที่หมักบ่มเอาไว้จากอาหารเศษอาหารต่างๆเหล่านี้นะ
อืม
เพราะว่าเพื่อทำเอาไว้เนี่ยไม่ได้ว่าแค่เก็บความเหม็นแค่เก็บความสกปรกอย่างเดียว แต่มันก็ยังมีประโยชน์อีก เพื่อเอาไปให้ต้นไม้เนี่ย ได้เจริญงอกงามดีขึ้น นะเพราะฉะนั้น
อืม
มันก็มีคุณประโยชน์
ค่ะ
หลายประการ ในนี้ ซึ่ง กันที่บูดเน่ามันจะมีกลิ่นส่งไปเหม็น คะเคล้าหรืออาจจะมองเห็นความสกปรกเช่นอาจจะมีตัวหนอนตัวอะไร ส่วนใหญ่นะสมัยก่อนก็คือ ไม่รู้วิธีก็คือยังไม่ได้คิดค้นกัน
ค่ะ
แต่ยุคนี้ได้มีการคิดค้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นทางอำเภอก็เลย ให้ มีชาวบ้านเนี่ยได้มาเรียนรู้ เมื่อเรียนรู้แล้วจะรู้วิธีการเก็บหมัก อาหาร ซึ่งมันจะได้มองไม่น่าเกลียด
อื
นะจะได้มองไม่น่าเกลียดเช่นเราทิ้งตรงนู้นทิ้งตรงนี้อาจจะ
ม
บูดเน่าทำให้มีหนอนมีอะไรเราก็ไม่น่ารักเท่าไหร่คำว่าหนอนนะ ทีนี้มันก็จะไม่ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว ไม่รบกวนชาวบ้านบ้านใกล้เคียง
ค่ะ
นะอันนี้ก็ถือว่า ทำเป็นขยะเปียกเสียเพื่อมันมีการเก็บบ่มแล้วจึงใช้ประโยชน์กับต้นไม้ได้อีก
อืม
นะอันนี้
เวลาใช้ก็คือตักไปใช้อย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ ก็คือจะ มีมันสามารถยกขึ้นได้
อ๋อ ยกขึ้น
ยกขึ้นแล้วก็มาตวงเอาไอ้เศษเหล่านี้ เอาไปปรับปรุง
อ๋อค่ะ
เอาไปปรับปรุงเมื่อกี้นี้เห็นแล้วว่ามีโม่ นะมีโม่ก็จะเอาพวกนี้ไปพึ่งแดดให้มันดีขึ้น
อืม
แล้วก็เอาไปเข้าโม่แล้วเอาดินใส่ อาจจะมีใบบงใบไม้อะไรก็แล้วแต่ไปโม่ทำเป็นดิน อันนี้มันก็ได้ประโยชน์
อืมแล้วมีวงรอบการเทไหมคะแบบใส่ไว้ในถังต้องอยู่ถึงกี่วันถึงใช้งานได้อะไรเงี้ยค่ะ
นะ ก็คือดูจากการเต็ม
ดูจากการเต็ม
ใช่พอมันเต็มแล้วเราอาจจะเปลี่ยนไปลูกนี้ลูกนี้ก็มีการตักตวงเอาไป
อ๋อค่ะ
นะอันนี้ ก็คือถึงได้ฝังเอาไว้สามลูก บางบ้านอาจจะมีทุนน้อยหน่อยอาจจะลูกเดียวก่อนแต่ก็มันตักตวง
อืม ค่ะ
<laughs> นะ มีอะไรสักถามได้นะ
อืมได้ค่ะถือว่าเป็นปุ๋ยธรรมชาติที่ดีเลยนะคะเพราะว่าเอาจาก
ดีมากเลยแล้วก็ดี
เกี่ยวกับขยะเปียกที่เรามีอยู่แล้วในบ้านเราเนาะมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
คือเคยเอาไปทดลองแล้วอันนี้ทดลองแล้วนะแล้วได้ผลมากเลย นะดูจากต้นไม้เนี่ยจากต้นมะรุมเนี่ยเคยล้อมแล้วเอาไอ้เนี่ยไปฝังไว้ มันก็จะงาม นะปลูกได้ประมาณ6 เดือนฝ่าแล้วเนี่ยต้นมะรุมเนี่ยโตขนาดนี้แล้ว
อืมโตเยอะมาก
<laughs> นะได้ผลทีเดียว
ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราไปรับชมกิจกรรมทั้ง 5 ฐานเกี่ยวกับสมุนไพรเดี๋ยวเราจะมาดูผลผลิตจากกิจกรรมทั้ง 5 ฐานที่เราไปดูกันมานะคะ สมุนไพรมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ทีมงานของพวกเราก็ขอขอบคุณคุณหมอชุมพลมีแสงนะคะ ที่เป็นวิทยากรให้ความรู้ในเรื่องของสมุนไพรถือว่าพวกเราได้รับความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรการเกษตรแบบอินทรีย์ แล้วก็สมุนไพรต่างๆ ที่เอามาแปรรูปอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้ชมของเราที่มีความสนใจในเรื่องของสมุนไพรก็ได้รับความรู้แล้วเอาไปต่อยอดได้ไม่มากก็น้อย ถ้ามีท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมสถานของศูนย์การเรียนรู้ของที่นี่ได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอขอบคุณค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็มาถึงห่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ เราหวังว่าผู้ชมทุกท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านที่มีความสนใจในเรื่องของสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมผ่านไลฟ์สด ผ่านโรงเรียนจิตอาสาราชทานในวันนี้สำหรับท่านใดที่ได้รับความเดือดร้อนหรือมีข้อเสนอแนะ สามารถแจ้งมาได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาราชทาน หรือสายด่วน 1510 เพื่อให้พี่ๆจิตอาสา 904 เข้าช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิตอาสา 904 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ได้ที่ Facebook YouTube TikTok และ Instagram ค่ะ
ท้ายนี้ขอน้อมนำพระราชปณิธาน 5 ประการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทาน เพื่อรวมคนไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมกันพัฒนาประเทศ ความว่า
ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ แล้วกลับมาพบกับสิ่งดีๆสำหรับพวกเราสองคนใหม่ใน episode หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย